ทำอะไรอยู่คุย
ใช่ ก็แกจะโอนเลยนะทำไมหรอ
คุยกับใครก็ไม่รู้ วันนี้ไม่ทาหน้ามาเลยครับวันเนี้ย
นี่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
มึงทำอะไรอยู่
คุยกับใครนะ
นะทำไมหรอ เอาแก ยังอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ
คุยกับใคร
ทำไมหรอ
ไหนให้เราดูหน่อยคุยกับใคร
แป้ง
อ๋อคุยกับพี่แป้ง
ใช่เอาคือเมียของอามนาย <laughs> ถามทำไมอ่ะ แกโทรมาสี่ห้าสายต้องรีบตามนั้นเลย แกบอกว่าเดี๋ยวจะไปซ้อมให้นะ อาการถ้าโอนเสร็จแล้วแกก็เอาตังค์ให้อามด้วยนะโอนให้อามด้วยจะให้ไปซ่อมให้
โอ้ยสั่งได้อย่างใจ
เอาแม่ล่ะเอาที่บอกว่าจะเอา50 50ให้โอนให้อามนะ ได้ ดูนิดหน่อยเนี่ย เยอะ
โอเคเราไปก่อนนะเรามาซื้อข้าวก่อน
ว่าเป็นอามแน่เลยอามมาแล้วเนี่ย คือสิไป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 กันพากันมาปวดหัว
ก็เราซื้อข้าวเสร็จแล้วเนี่ย
ทำเองก็ได้โอ้โหจะซื้อทำไม
ทำเองที่ไหนเราอยู่บ้านคนเดียวใครจะทำให้ไปก่อนนะ
ไอ้
บ๊ายบายอันนี้มาซื้ออะไรมาซื้อกาแฟเหรอ
ได้กาแฟแล้วแกจะโอนให้
อ๋อ
ให้
โอเคไปก่อน
แกโอนให้แกอะให้ไปซ่อมให้
บ๊ายบาย FC ก่อนเร็ว บ๊ายบาย FC ก่อน
จริงเหรอ